สวัสดีค่ะพบกับแม่เพลินดูดวงนะคะ วันนี้แม่เพลินมีไพ่สองสำรับค่ะหนึ่งและสองนี้นะคะกับหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นมาส่องคุณหรือเปล่า เขาคนนั้นมาส่องคุณไหมคะเขาเป็นใครไม่รู้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะถามว่าเขามาส่องเราหรือเปล่าหนึ่งและสองกดติดตามแม่เพลินค่ะเคาะจอเคาะใจกันมานะคะเคาะจอเคาะใจแล้วก็แชร์แม่เพลินออกไปนะคะ กดหัวใจมาเนาะอ่ะผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งไว้ค่ะแม่เพลินให้ไพ่ทั้งหมดสามใบนะหนึ่ง สองและสามนะคะเขาจะมาเเขาส่องเราหรือเปล่านะคะ ขอดูสิคะว่าความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างอะความสัมพันธ์นะไพ่ขึ้นมานะ ดูสิคะแม่เพลินว่าเขาเป็นคนใกล้ตัวกับเราเนาะ เป็นคนใกล้ตัวกับเรา แต่ว่าเป็นคนที่มีอายุมากกว่า อาจจะเป็นหัวหน้า อาจจะเป็นรุ่นพี่ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลๆ ต่างชาติต่างศาสนากับเราก็ได้ค่ะเนาะขอดูความสัมพันธ์ซิความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุยเคยคุยกันเคยรู้สึกดีต่อกันก็ได้ค่ะ เคยมีคอมมิชเมนต์หรืออาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้ค่ะเนาะเป็นแฟนเก่าหรือไม่ขอดูสิคะแม่เพลินคิดว่าเป็นคนที่บางคนเป็นแฟนเก่าก็ได้ บางคนมีปัญหากันออกไปก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราแค่มาถามว่าเขามาส่องเราหรือเปล่าเนาะดูสิคะว่าเขามาส่องเราไหมแม่เพลินว่ามาส่องเนาะมาแอบส่องเราอยู่อะแล้วส่องเราสึกไงขอดูสิคะส่องแล้วก็ดูความเป็นมาเป็นไปของเราว่าเรามีความสุขดีไหมเราสบายใจดีหรือเปล่าแม่เพลินคิดว่าส่องแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ลองไปปรับใช้แล้วกันนะคะมองว่าเขาส่องเรา สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองค่ะ คนนั้นมาส่องเราไหมคะเขาเป็นใครคะขอดูความสัมพันธ์ซิคะมาส่องเราไหมค่ะไพ่ขึ้น The Justice ค่ะแล้วก็ไพ่ขึ้นสิบไม้สิบไม้ความสัมพันธ์นี้มีปัญหาและมีเกณฑ์การตัดสินใจออกไปแล้วมีการ move on ออกไปแล้วและความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไรคะไพ่ขึ้นมาหนึ่งถ้วยเป็นคนที่เคยรู้สึกดีหรือว่าเป็นคนที่รู้สึกดีกับเราหรือเป็นคนที่ เเราแอบชอบหรือเขาแอบชอบนะอารมณ์ประมาณนี้นะคะและความสัมพันธ์เป็นไงอยากรู้อีกค่ะความสัมพันธ์ไพ่ขึ้นตึกถล่มมันจบลงไปแล้วหรือว่าความสัมพันธ์มันห่างกันไปแล้วอาจจะเป็นคนเคยคุยอาจจะเป็นคนเคยรู้สึกดีหรือว่าเคยรู้สึกแบบเฮ้ยรู้สึกว่าคุยกันอยู่เออประมาณนี้นะคะถามว่าจบไปแล้วเนี่ยจบเลยยังคะความสัมพันธ์นี้ยังคิดถึงกันอยู่เอาเป็นว่าคิดถึงเขาคิดถึงนะแล้วเราล่ะคะเราก็คิดถึงเขาอยู่ต่างคนต่างคิดถึงแล้วทำไมไม่คุยกันล่ะจ๊ะ เอาเป็นว่าเราแค่มาถามว่าเขาส่องเราหรือเปล่าจากหน้าไพ่ค่ะมองว่าส่องนะคะไม่ส่องธรรมดาตัวเราก็ส่องด้วยละจ้ะเอาเป็นว่าต่างคนต่างส่องแล้วทำไมไม่เปิดไม่เข้าใจว่าคู่นี้ส่องกันไปส่องกันมาแล้วทำไมไม่คุยกันมีปัญหาอะไรกันไหมคะขอดูสิคะปัญหานี้ปัญหาสิบดาบเออถามให้ปัญหาสิบดาบปัญหาว่าความสัมพันธ์นี้มันไปด้วยกันไม่ได้แหละนะคะจึงส่องถามว่าไม่เพื่อนอยากรู้ให้ค่ะทำไมถึงไปด้วยกันไม่ได้คะไพ่ขึ้นมามีปัญหาเรื่องเก่าเรื่องเดิมเรื่องอะไรที่คุยกันแล้วไม่ลงตัวค่ะนะจ๊ะหรือแบบเฮ้ยปล่อยไปเลยดีกว่าดังนั้นแยกกันออกไปแต่ถามว่าส่องไหมเขามาส่องจ้ะก็ค่อยๆดูกันไปนะคะว่าจะอย่างไรแต่ว่ามองว่าความสัมพันธ์นี้กลับมาไม่ได้เนาะเขาอาจจะมีคนใหม่หรือเปล่าหรือว่าเราอาจจะมีคนใหม่อยู่แล้วค่ะลองไปปรับใช้เอาอย่าไปเครียดนะคะนะวันนี้ไปก่อน